ครับนะครับ สำหรับการทำคอนเทนต์นะครับหรือการทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกวันนี้นะครับใน Facebook YouTube หรือโซเชียลนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า AI เข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะแนะนำ เว็บไซต์ ที่สามารถใช้ AI เนี่ย เปลี่ยนข้อความที่เราเขียนขึ้นมานะครับให้เป็นเสียงอ่านได้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ สัญชาติไทยนะครับ เป็น AI ที่เป็นสัญชาติไทยนะครับแล้วก็มีความพิเศษที่แตกต่างก็คือสามารถเลือกเสียงและภาษาได้มากกว่า100เสียงนะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปเลยนะครับ Google นะครับพิมพ์ครับ ไว้บัตรน้อยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับเราจะเห็น ระบบใช้งานฟรีนะครับหรือว่าเราจะเข้าระบบก็ได้นะครับผมของผมนะครับผมใช้ อีเมลเข้าไป ใช้ระบบเรียบร้อยนะครับ ก็ดีนะครับเข้าไปที่แรกเราจะมี point ให้เลยนะครับ 1,300 point นะครับ สำหรับการดาวน์โหลดคลิปเสียงที่เราทำนะครับ ซึ่ง ง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากกดสร้างเลยนะครับเข้ามาปึ๊บนะครับ ไปนะครับเลือกภาษาก่อนภาษาไทยนะครับ
ไม่มีทางเกิด
กดสร้างนะครับ หรือว่าเราจะเรียกแบบใช้งานฟรีก็ได้นะครับมันจะมาหน้านี้เลยนะครับอันนี้เป็นกล่องสำหรับใส่ข้อความนะครับสามารถใส่ได้ไม่เกิน 1,000 นะครับ 1,000 ตัวอักษรนะครับ ทีนี้เมื่อใส่ข้อความเข้าไปปุ๊บนะครับเราสามารถไปเลือกเสียงตรงนี้นะครับว่าเราจะใช้เสียงของใครนะครับเลือกเป็นหมวดหมู่ภาษานะครับ ไป เพศวัยนะครับ ทีนี้แล้วก็มากดเทสเสียงครับเสียงที่เราต้องการใช้นะครับตัวนี้
หลังจากที่โดราเอมอนได้กลับโลกอนา
นี่คือตัวอย่างเสียงนะครับ
พยากรณ์อากาศ
กิจกรรมบอทน้อยคลิปแบทเทิลรางวัลรวมกว่า
ประมาณนี้นะครับ
100,000
ตัดเสียงแบ็คกราวด์ออกดาวน์โหลดเสียงด้วยพอยต์ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มจัดเลยวันนี้
ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เสียงของตัวนี้นะครับของครู ดีนะครับใช้เสียงนะครับมาแล้วนะครับเรากดสร้างนะครับ แล้วก็กดฟังดูครับ
เด็ก1 ขวบอึและฉี่ใส่กางเกง พ่อแม่ให้อภัยลูกได้ แต่คนแก่อายุ 80 อึและฉี่ใส่กางเกง กลับถูกลูกของตัวเองตำหนิและด่าว่า เด็ก1 ขวบมีพ่อแม่เตรียมอาหาร ไว้ให้กินทั้ง3 มื้อโดยไม่ต้องกังวล แต่คนอายุ 80 กลับกังวลว่า
ให้เราเลือกโทนเสียงที่เข้ากับ
ลูกคนไหนจะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้บ้าง
ข้อความที่เราต้องการทำนะครับ
เด็กจะเจริญเติบโตได้อย่างไร
แต่สังเกตว่าทุกๆ10วินะครับจะมีเสียงดนตรีเป็น background อยู่นะครับตัวนี้คือเขาป้องกันการ มา บันทึกเอาเสียงโดยที่ไม่โหลดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะให้ไม่มี background หรือจะเอา background ออกนะครับ เราต้องกดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดแต่ละครั้งนะครับ เขาจะบอกเลยว่าเราต้องใช้กี่ point ในการดาวน์โหลดนะครับ เป็นยอดเงินกี่บาทนะครับ นี่คือเราต้องเติมนะครับ ถ้าไม่เติมมันก็จะมีแบบ สำหรับให้เราทำกิจกรรมหรือพากย์เสียงแลก point นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่ ต้องการ ทำคลิปเสียงนะครับพากย์เสียงโดยที่ไม่ต้องการออกกล้องนะครับ ไม่ต้องพูดเอง ไม่มีไมค์ไม่ เสียงเราไม่ดีหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ สำหรับ ตัวคลิปนี้นะครับ ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองเข้าไปใช้ดูส่วนลิงก์ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้นำความรู้ใหม่ๆมาแนะนำต่อไปครับผม สวัสดีครับ